สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่า Zoom g3xn นะฮะ อันนี้คือเสียง preset ที่เขาตั้งไว้แล้วนะฮะก็จะประมาณนี้ ก็มีหลายเสียงเลย ซึ่งมันก็ ลำบากต่อการใช้งานจริงนะ เพราะมันต้องเลื่อนแล้วก็มาเลือกกว่าจะเจออันที่เราชอบแต่ละอันเพราะฉะนั้นเราจะมาตั้งค่าเอง ให้มันเรียงๆกัน อย่างเช่นให้มันเป็น คลีน แล้วก็มาเป็น ไดรว์ แล้วมาเป็น โซโล่ ประมาณนี้เนาะ ส่วนใหญ่เราก็ใช้ประมาณนี้ เราเลื่อนไปที่อันที่เขายังไม่ได้ตั้งนะเลื่อนถอยหลังแล้วกัน ง่ายดี ปึ๊บ นี่ 118 119 150 นี่ มันยัง empty อยู่ ก็แปลว่ายังว่างเปล่าอยู่นะครับ เริ่มจากตัวแรกก่อนแล้วกันเนาะ 148 เนี่ย ให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้ Stomp นะครับผม ปึ้ม มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้าแบบนี้นะ คือเป็นหน้าแบบเป็นโหมดเปิดเป็นก้อนๆไปนะ ตอนนี้ยังเปิดอะไรไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ก้อนเข้าไป เริ่มจากใส่ตู้แอมก่อนแล้วกัน cabinet กดเลื่อนอย่างนี้มันก็จะไปทีละอันนะ มันนานมาก เพราะฉะนั้นให้กดเป็นคู่แบบนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ มันจะเป็น แต่ละอย่างมาแอมละ แอม ผมจะเลือกเป็นแอม Vox แล้วกันนะ จะมีพวก Marshall Fender Vox Orange อะไรเยอะแยะไปหมด ผมจะเลือกเป็นซาวของ Vox ก็แล้วกันนะ UK 30A นี่คือตู้ Vox นะครับผม แล้วก็อย่าลืมใส่ cabinet ด้วย ก็คือ ดอกลำโพงของมันนะ cabinet ตัวที่คู่กันของมันก็คือ UK 2 คูณ 12 นี่คือดอก cabinet นะฮะ เปิดตรงนี้ อาจจะเห็นว่าเสียงมันก็ยังอู้อยู่นะ เพราะว่าเราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นจำลองไมค์นะ ตอนนี้มัน off อยู่นะ เราต้องเปิดให้เป็น on เปิดเป็น on ปุ๊บ มันก็จะเหมือนจำลองการเอาไมค์ไปเจาะที่หน้าตู้ มันก็จะ ใสขึ้นมาเลยนะ ทีนี้เราก็จะได้ตู้ Vox มาแล้วนะฮะ แล้วทีนี้ สมมุติเราอยากใส่เสียงเป็นอื่นด้วยล่ะ เช่นเราอยากให้มันมีเสียง drive จริงๆเรา drive เราหมุนจากนี้ก็ได้ใช่ไหมมันก็จะเป็น drive ของตู้เลย จาก 30 เราเพิ่มไปเป็นสัก 70 ดูอ่ะ เดี๋ยวผมเอา volume ลงหน่อย สักเท่านี้ มันก็จะได้ drive สไตล์อังกฤษนะ สไตล์ Stu Vox นะครับผมถ้าเต็ม100อ่ะ แต่ปกติแล้วเนี่ย ผมจะเปิดไว้ที่แค่ประมาณ ไม่เกิน 70 นะ ประมาณสัก 60 ดูอ่ะ ผมก็จำไม่ได้ 60 65 นี่แหละ เพื่อที่ว่าเวลาดีดเบาๆเนี่ย มันจะยังมีความเป็นเสียงคลีนอยู่นะ หรือว่าเอา volume ที่กีตาร์ลงอีกอ่ะ ให้เป็นที่ประมาณ 7 หรือ 8 มันจะเป็นเสียงคลีนนะฮะ แต่ถ้าเราหมุนเสียงกีตาร์ขึ้น หมุน volume ขึ้นเป็นเต็ม 10 นะ แล้วดีดแรงแรงๆเนี่ย มันจะเป็น drive นะฮะทีนี้ ทีนี้เราก็มันจะ auto save นะ Effect Zoom เนี่ยเรากดออกมาปุ๊บมันก็ save ไปละ ปุ๊บเนี่ยไม่มี อันนี้มี ทีนี้ตั้งชื่อ เราต้องตั้งชื่อด้วย เดี๋ยวจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมจะตั้งชื่อโดยการกดเข้าไปที่เมนู เลื่อนไปที่ pad นะคำว่า pad ตัวนี้ หมุนมาที่ pad ปุ๊บ ทีนี้ก็หมุนมาที่ตัวอักษรเนี่ย ก็เลือกเอาชื่อที่เราต้องการตั้งนะ จะตั้งชื่อว่า Vox ก็แล้วกันนะ S T U V อ่ะ V O N O P X Vox แล้ว ว่างเปล่า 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 ปึ๊บ Vox 1ก็แล้วกันนะ เลขหนึ่งอยู่ไหน มันจะลำบากนิดนึงตรงนี้แหละ แต่ถ้าเราต่อคอมเรา มันจะตั้งค่าในคอมได้แบบง่ายกว่านี้เยอะเลย เดี๋ยวผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันสำหรับการใช้งานแบบต่อเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะ ได้ละ Vox 1ปุ๊บ มันกลายเป็น Vox 1ละ กดเมนูเข้าออกตรงนี้ออกมาละ Vox 1ทีนี้ผมจะทำการ Copy ไปไว้ทั้ง 3 ช่องนะเพื่อให้เสียงมันเหมือนกันนะ ให้มันเสียงเหมือนกันก่อน ก่อนที่เราจะไปใส่ drive เพิ่ม หรือว่าใส่ delay เข้าไปอะไรอย่างนี้นะปึ๊บปึ๊บกดเลย save คำว่า save เนี่ยปึ๊บ เห็นว่าตอนนี้มันอยู่ที่ช่องนี้ แล้วมันถามว่าจะ save ไว้ที่ไหนบ้าง คือตรงนี้เรามาดูที่จอนี้เป็นหลักก็แล้วกัน ตอนนี้อยู่ที่ 148 เลื่อนหมุนไปทางขวา หมุนเนี้ยปึ๊บ 149 มัน empty ว่างเปล่า กดลงไปแล้ว save 149 กลายเป็น Vox 1เหมือนกันละ แล้วก็ 150กดลงไป save ทีนี้เราก็จะได้ Vox 1เหมือนกัน 3 อันเลยนะฮะ แล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็น Vox 2 Vox 3 อะไร หรือว่าได้โซโล่อะไรว่าไป อ่ะ ช่างมันตัวนั้น เรามาสนใจว่าเราจะเปลี่ยนเสียงมันยังไงก่อน ตรงนี้คือตัวที่เราตั้งไว้เนาะ เสียงเหมือนกันหมดเลย ทีนี้ตัวถัดมาผมจะให้มันเป็น drive ที่มากขึ้นนะ โดยการเพิ่ม เพิ่มเอฟเฟกต์ Tube Screamer ไปที่ด้านหน้าตู้นะ ทำได้โดยการ กดเมนู แล้วเลือก Add เนี่ยเพิ่มเอฟเฟกต์ปุ๊บ วางไว้ตรงไหนเขาจะถาม ก็หมุนมาวางไว้หน้าตู้ จะ หน้าตู้จะเป็นช่องว่างอยู่แล้วก็เลือกได้ทีนี้ กดไปที่ Drive Drive เมื่อกี้อยู่ไหนนี่ไง ก็เลือกไป ปิด volume ก่อนหอนเลย TS Drive นี่คือ Tube Screamer นะ มันก็ช่วย boost เสียงแตก ขึ้นมานะฮะสมมุติเรา ก็ได้ Drive ในระดับหนึ่งแล้วใส่ Tube Screamer เข้าไปอีก เสียงมันก็จะแผดขึ้นมาอีกนะ เราก็จะได้ Drive ละทีนี้มันจี่ทำยังไงดี เราก็ใส่ตัวตัดเสียงจี่เข้าไปนะกดเมนูเหมือนเดิม add เพิ่มไว้ที่ด้านหน้าเนาะปึ๊บ กดนี่ไป ใส่ ZNR นะก็คือตัวตัดเสียงจี่นี่ตัวนี้มันก็จะเงียบละทีนี้เห็นไหมถ้าเราปิด ZNR มันก็จะ จี่ถ้าเปิดมันก็จะเงียบ โอเค ปึ๊บ ถัดไปเป็นโซโล่เนาะทีนี้ โซโล่ ปึ๊บ add เหมือนเดิม กดปึ๊บ ใส่ TS ได้อยู่ใน drive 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 นี่ไง TS drive ก็ ใส่ กดเมนู เอาคำว่า add ตรงไอ้กลมๆนี่กดปึ๊บ กดอีกทีนึง ใส่ ZNR ตัดเสียง G แล้วก็ใส่ delay เหมือนเดิมกดเมนู เต็มทำไงมันเต็ม รุ่นนี้มันใส่ได้แค่นี้เหรอ1 2 3 4เอ๊ะหรือว่ามันมีอยู่แล้วเลื่อนไปเลื่อนอ๋อมันมีอยู่แล้วมีช่องว่างอยู่แล้วเนาะ เราเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา กดตัวนี้ scroll มาฝั่งนี้แล้วกดปุ่มไหนก็ได้สีเงินนี่กดปึ๊บ มันยังเหลือช่องว่างอีก2ช่อง เราเลือกไปที่ กดคู่แล้วกัน ผมลืมปิด volume กีตาร์ พอ amp มันซ้อนกันแล้วเสียงมัน peak นะ delay ใส่ delay เราก็จะได้ delay เอา delay time สักประมาณ400กว่า แล้วก็ความเข้มข้นของ delay เอาสัก40นี้ เข้มข้นมากมันก็จะได้ยินเสียงที่ตามหลังมาชัดนะฮะสมมุติผมเปิด0มันก็จะไม่มีเลยเสียง delay ผมเปิด29มันก็จะตามมา ถ้าผมเปิด70มันก็จะยิ่งตามเยอะไปใหญ่นะเปิด100 ยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นเอาพอดีพอดีตามความชอบส่วนหนึ่ง แล้วก็จริงๆต้องตามขนาดของห้องที่เราเล่นนะ แล้วก็จำนวนคนดูอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราเล่นในที่ที่คนดูเยอะ หรือว่าขนาดห้องมันใหญ่เนี่ย เสียง delay ที่เราตั้งไว้ สมมติเราตั้งไว้แค่เนี้ยอ่ะ เราเล่นในห้องมี delay เยอะดี ประมาณนี้ แต่ไปเล่นสถานที่จริงเสียง delay หายหมดเลยนะ โดนเครื่องดนตรีชิ้นอื่นกลบนะ โดนกลอง โดนอะไรกลบหมด เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดให้มันเวอร์ๆนิดนึง ประมาณสัก 70อ่ะ เราฟังเปล่าๆตัวเดียวอย่างนี้มันอาจจะดูว่าเยอะไปหรือเปล่านะ แต่ในสถานการณ์จริงที่เราเล่นสดเนี่ย มันจะลดลงนะ แล้วมันก็จะพอดีนะ ก็ปรับเอาตามสถานการณ์นะฮะ อันนี้ผมจะปรับแค่นี้ก่อนแล้วกันอ่ะ เพราะว่าผมเล่นคนเดียวในห้องนะตอนนี้ 40 แล้วกันอ่ะ ทีนี้เราก็จะได้เสียงคลีน เสียง drive แล้วก็เสียงโซโล่นะ ครบละ หลักๆเราก็ใช้กันแค่นี้แหละ อื่นๆอยากเพิ่มเติมอะไร เช่น อยากให้เสียงคลีนมันหวานขึ้นอย่างเงี้ย อ่ะ กด Stomp เข้ามา ทุกครั้งที่เราจะเพิ่มเอฟเฟกต์เอาเข้ามาที่โหมด Stomp นะ เลื่อนไป เลื่อนไป หาช่องว่าง ปึ๊บ ให้มันหวานขึ้นด้วยอะไรดี ก็ใส่เป็น modulation นะครับผม พวกเสียงอยู่ไหนเนี่ย มันไปไม่ถึงสักที วนอยู่แค่นี้ เฮ้ย modulation หายไปไหน อ๋อ นี่ไง ใส่เป็นคอรัสอย่างเงี้ย อ่ะ คอรัส อ่ะ สักความเข้มข้นสัก 30 มันก็จะเป็น ก็จะมีเสียงคอรัสเข้ามานะฮะ ก็เลือกเอาตามความชอบ ถ้าสเตอริโอเนี่ยเราต้องต่อเป็น LR นะ แล้วเสียงคอรัสมันจะวิ่งซ้ายขวานะฮะ เวลาเราเสียบเข้า mix ที่มันเป็นสเตอริโอนะฮะ phaser ก็เลือกเอานะ อยากได้เสียงอะไร โดยปกติทั่วไปก็นี่แหละ คอรัสนี่แหละ แล้วก็ไม่ต้องเยอะมากนะ มันหวานมากเลี่ยน ถ้าไม่ใช้ก็ปิดนี่ปึ๊บ ก็แค่นี้แหละครับคร่าวๆที่เหลือก็ลองตั้งกันดูนะ ชอบตู้แอมแบบไหนอะไรยังไงเสียงไหนก็ ขั้นตอนคล้ายๆกันหมดนะครับผมนะวันนี้ผมก็ลาไปแล้วสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้เพิ่มเติมได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกๆนะผมพูดอาจจะฟังดูงงๆนิดนึงนะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้มันดีขึ้นก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ผมลาไปแล้ว สวัสดีครับ